ทองคำลอยในสายลม บ้านหรูหราในฝันชม แต่ใจฉันยังว่างเปล่า ความสุขอยู่ที่ไหน มั่งคั่งในใจ
แปด ความมั่งคั่งที่เงินซื้อไม่ได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจ และเติมเต็มมุมมองใหม่ๆ ให้กับชีวิต วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความมั่งคั่งครับ หลายครั้งที่เราพูดถึงคำว่าความมั่งคั่ง เรามักจะนึกถึงอะไรกันครับ เงินทอง ชื่อเสียง ความสำเร็จในหน้าที่การงาน แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งในแบบที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ถ้าหากเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิด คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ยังมีความมั่งคั่งรูปแบบอื่นอีกไหม ที่เงินซื้อไม่ได้ ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้น อาจมีมิติที่ลึกซึ้งและกว้างขวางกว่าที่เราคิด และเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ในการสร้างชีวิตที่สมดุลและเติมเต็มมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดเรื่อง ความมั่งคั่งที่เงินซื้อไม่ได้ ซึ่งนำเสนออีกมุมมองหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น โดยบอกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมีหลายมิติ และเราจะมาทบทวน แปด มิติสำคัญ ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราสมดุล และเติมเต็มมากยิ่งขึ้นกันครับ หัวใจสำคัญของแนวคิดนี้คือเรื่องของ personal mastery หรือการขัดเกลาตัวเองครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังปั้นดินให้เป็นรูปทรงที่สวยงาม การที่เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร จะนำไปสู่ความสำเร็จในแบบฉบับของเราเอง นี่คือรากฐานสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่า แปด มิติแห่งความมั่งคั่งนี้มีอะไรบ้าง และเราจะบ่มเพาะมันได้อย่างไรบ้างครับ มิติที่ หนึ่ง การเติบโต หรือ growth นี่คือความมั่งคั่งรูปแรกที่สำคัญที่สุดครับ การเติบโตในที่นี้คือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การตระหนักรู้ถึงพรสวรรค์และศักยภาพภายในของเรา มนุษย์จะมีความสุขและมั่งคั่งอย่างแท้จริง เมื่อเราค่อยๆ ค้นพบและขัดเกลาสิ่งเหล่านี้ครับ มีแนวคิดที่น่าสนใจคือ outer change follow inner change หรือการเปลี่ยนแปลงภายนอก เริ่มต้นที่ภายในของเรา ลองนึกถึงสถานการณ์ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต แต่กลับไปโฟกัสที่ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้มากเกินไป แนวคิดนี้บอกว่าเราควรควบคุมในสิ่งที่ควบคุมได้ก่อน นั่นคือความคิด ทัศนคติ และการกระทำของเราเองครับ หลายคนอาจเคยพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของการเป็นเหยื่อ ที่มักจะแก้ตัว บ่น โทษสิ่งรอบข้าง แต่ผู้นำที่แท้จริงจะรับผิดชอบต่อตนเองอย่างสมบูรณ์ หรือที่เรียกว่า absolute personal responsibility และเชื่อว่าตนเองมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้เสมอครับ และอีกหนึ่งข้อคิดที่ทรงพลังคือ อย่าพูดว่าจะลองดู เพราะคำนี้แสดงถึงการไม่ผูกมัด และไม่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ ลองเปลี่ยนเป็นจะทำและลงมือทำทันที คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมหาศาล สุดท้ายในมิติการเติบโตนี้ คือการตามหาพรสวรรค์มากกว่าความหลงไหลครับ ความหลงไหลอาจมาแล้วไป แต่พรสวรรค์คือสิ่งที่เราทำได้ดี และมีความสุขกับการทำมัน ลองผิดลองถูกให้มาก ทำสิ่งใหม่ๆ บ่อยๆ เพื่อค้นพบว่าเราชอบ ถนัด หรือทำอะไรได้ดีกว่าคนอื่น นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ มิติที่ สอง สุขภาพ หรือ wellness สุขภาพที่ดีคือพลังชีวิตที่ขับเคลื่อนทุกความสำเร็จของเราครับ ไม่ใช่แค่สุขภาพกายที่แข็งแรง แต่รวมถึงความชัดเจนทางจิตใจ ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และการเชื่อมโยงทางวิญญาณด้วยครับ มีคำกล่าวที่ว่า มงกุฎที่คนป่วยเท่านั้นจะมองเห็น สุขภาวะที่ดีคือสิ่งล้ำค่าที่เรามักจะมองข้ามไปเมื่อมีมัน และจะตระหนักถึงคุณค่าก็ต่อเมื่อเราสูญเสียมันไปแล้วเท่านั้นครับ Case Study ที่น่าสนใจคือเรื่องของ Lifestyle Medicine หรือการแพทย์วิถีชีวิตครับ แม้พันธุกรรมจะมีส่วนสำคัญ แต่การดูแลตนเองผ่านการออกกำลังกาย การจัดการความเครียด การกิน การนอน และการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลอย่างเหมาะสม จะช่วยลดผลกระทบที่ไม่ดีจากพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมได้มากครับ และมีแนวคิดที่เปรียบเทียบการพัฒนาตัวเองกับการฝึกฝนในยิม โดยมี ห้า พฤติกรรมจากยิมที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนั่นคือ โฟกัส คือจดจ่อกับสิ่งที่ทำ ทุ่มเท หรือ dedication ความเป็นเลิศ หรือ excellence คือทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ความมุ่งมั่น หรือ persistence คือไม่หยุดเมื่ออยากหยุด และการพัฒนา หรือ improvement ลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้กับทุกแง่มุมของชีวิตดูนะครับ และสำหรับการเติมพลังให้จิตวิญญาณ มี สี่ แนวทางที่น่าสนใจคือ การหาเวลาอยู่กับตัวเองบ่อยขึ้นเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆ หรือ self reflection การใช้เวลากับธรรมชาติ การฝึกปฏิบัติทางจิตวิญญาณตามความเชื่อของแต่ละบุคคล และการช่วยเหลือผู้อื่น มิติที่ สาม ครอบครัวและความสัมพันธ์ หรือ Family and Relationships นี่คือกระดุมเม็ดแรกของความมั่งคั่งเลยก็ว่าได้ครับ คุณจะไม่มีวันรวยจริงได้เลยหากความสัมพันธ์ของคุณไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ตัวอย่างครอบครัวหรือเพื่อนฝูง มีกฎที่เรียกว่า มองโลกผ่านสายตาคนที่คุณรัก หรือ Live the loved one's life eyeballs law ลองนึกถึงความสัมพันธ์ใกล้ตัวของเรา พยายามเข้าใจมุมมอง ความสุขและความทุกข์ของพวกเขา จะช่วยลดอีโก้และทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น ความเห็นอกเห็นใจนี้เองที่จะสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นครับ และสำหรับมิตรภาพ มีกฎมิตรแท้ หรือ Great Friendship Rule ที่น่าสนใจครับ คุณเป็นคนมั่งคั่งหากมีมิตรแท้ สาม คนที่
หนึ่ง. คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สอง. พร้อมหัวเราะเมื่อคุณมีความสุข และร้องไห้ไปกับคุณในยามเศร้า และ สาม. เข้าใจและชื่นชมวิสัยทัศน์ของคุณ ไม่ว่าความฝันนั้นจะยิ่งใหญ่หรือแปลกประหลาดแค่ไหน และที่สำคัญคือ คุณสามารถโทรหาได้ตอนตีสามไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร นี่คือความมั่งคั่งที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ
มิติที่ สี่ งานฝีมือหรือความเชี่ยวชาญ craft งานไม่ใช่แค่เครื่องมือหาเงินครับ แต่เป็นแพลตฟอร์มไปสู่จุดมุ่งหมาย หากเรามองงานของเราเป็นงานฝีมือ มันจะช่วยเปิดเผยจุดแข็งและพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ทำให้งานมีความสุขและมีพลังงานมากขึ้น มีคำกล่าวที่ว่า "A job is only a job when seen as a job." การมองงานเป็นแค่งาน จะทำให้การทำงานกลายเป็นความทุกข์ทันที ที่เรามองข้ามโอกาสในการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ ว่างานที่เราทำอยู่สามารถขัดเกลาให้เป็นงานฝีมือได้อย่างไร แนวคิดของ Soul for Work คือการที่งานทุกอย่างมีความสำคัญและมีศักดิ์ศรี ลองหาสิ่งเล็กๆ ในงานของคุณที่ทำให้คุณมีความสุข และอยากขัดเกลาฝีมือให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม การใส่ใจในรายละเอียด และการพัฒนาตนเองให้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และความมั่งคั่งทางจิตใจครับ
มิติที่ ห้า เงิน money เงินเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่เป็นเพียงเชื้อเพลิงสู่อิสรภาพ หรือ fuel for freedom เป็นเครื่องมือไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มีคำคมที่ว่า "Money can be a wonderful servant but a tragic god." เงินเป็นนายที่ดีได้ หากเราใช้มันอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างอิสรภาพและโอกาส แต่หากเรามองข้ามสิ่งอื่นไป และปล่อยให้เงินกลายเป็นเป้าหมายสูงสุด มันก็อาจกลายเป็นนายที่เหี้ยมโหด และทำให้เราไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า หลายคนอาจเคยพบว่าการตัดสินใจโดยมีมิติอื่นนอกเหนือจากกำไรระยะสั้น เช่น ความสัมพันธ์ที่ดี การช่วยเหลือสังคม หรือการรักษาสุขภาพ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพระยะยาวที่สมดุลมากขึ้น และนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนกว่าครับ มิติที่ หก ชุมชน Community เครือข่ายของคุณกำหนดมูลค่าสุทธิของคุณ ชุมชนและผู้คนรอบตัวมีส่วนสำคัญในการหล่อหลอมตัวตนและความสำเร็จของเราอย่างมากครับ ลองสำรวจคนรอบตัวเราดูนะครับ เราควรล้อมรอบตัวเองด้วยนักสร้างความเป็นไปได้ ผู้ที่มองเห็นโอกาสและสนับสนุนให้เราเติบโต และหลีกเลี่ยงแวมไพร์ดูดพลัง ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือบั่นทอนกำลังใจ มีคำแนะนำที่ชาญฉลาดคือ จงขุดบ่อน้ำก่อนที่คุณจะกระหาย หมายถึงพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยการให้ก่อนการรับ สร้างความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์และเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่เป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ระยะยาวครับ มิติที่ เจ็ด การผจญภัย Adventure นี่คือนิสัยแห่งการสำรวจด้วยความสุข และการก้าวออกจาก comfort zone ครับ ไม่ใช่แค่การเดินทางหรือกีฬาผาดโผน แต่คือการลองเส้นทางใหม่ๆ ในชีวิตประจำวัน และทำลายกรอบความเคยชิน มีแนวคิดที่เรียกว่า สกุลเงินแห่งความงาม Currency of Beauty การทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคย จะเปลี่ยนช่วงเวลาธรรมดาให้กลายเป็นความทรงจำอันล้ำค่า และเติมเต็มชีวิตของเรามากขึ้น มีตัวอย่างที่น่าสนใจของการผจญภัยในชีวิตประจำวัน คือลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เช่น ดูสารคดีที่ไม่เคยดู ฟังเพลงที่ไม่เคยฟัง ลองเขียนบทกวี หรือทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่น จัดดอกไม้ ปลูกต้นไม้ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เล็กๆ น้อยๆ การเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ เหล่านี้ จะทำให้ชีวิตมีสีสันและไม่น่าเบื่อครับ และที่สำคัญคือการทำ digital detox ครับ ลองห่างจากโทรศัพท์มือถือบ้าง เลือกสักวันหรือครึ่งวันที่จะไม่ผูกติดกับมัน เพื่อให้เราได้อยู่กับตัวเองและสิ่งรอบข้างอย่างแท้จริง นี่คือการผจญภัยในโลกแห่งความเป็นจริง ที่จะช่วยให้เราได้เชื่อมโยงกับตัวเองและสิ่งรอบตัวมากขึ้นครับ มิติที่ แปด การช่วยเหลือผู้อื่น Service ชีวิตมันสั้น จงช่วยเหลือผู้อื่นให้มาก การมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง คือการเติมเต็มความต้องการพื้นฐานขั้นลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ครับ ลองนึกภาพว่า วันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณจะเสียดายอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้าง ใช้สิ่งนี้เป็นแรงผลักดันให้ลงมือทำสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อผู้อื่น นี่คือแนวคิดของ Last Day First ที่ช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญของชีวิตได้ และอีกหนึ่งแนวคิดที่ทรงพลังคือ เป็นผู้นำโดยไม่ต้องมีตำแหน่ง แก่นแท้ของภาวะผู้นำคือการรับใช้ผู้อื่น ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหรืออำนาจ เราทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ในทุกบทบาทของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ที่บ้าน หรือในชุมชนของเรา การช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็สามารถสร้างความแตกต่าง และเติมเต็มความมั่งคั่งในใจของเราได้อย่างมหาศาลครับ ทั้งหมดนี้คือ แปด มิติแห่งความมั่งคั่งที่เงินอาจจะซื้อไม่ได้ครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การกลับมาโฟกัสที่ personal mastery หรือการจัดระเบียบตัวเองใน แปด มุมมองนี้ จะช่วยให้ชีวิตของคุณสมดุลและเติมเต็มมากยิ่งขึ้นครับ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองพิจารณาดูว่า ในแต่ละมิติแห่งความมั่งคั่งนี้ มีพฤติกรรมอะไรบ้าง ที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำใหม่ อยากจะรักษาไว้ หรืออยากจะหยุดทำเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกที่ควบคุมไม่ได้
ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่สิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เรามอบให้กับโลกใบนี้ครับ ขอให้ทุกท่านค้นพบความมั่งคั่งในแบบฉบับของตัวเอง และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมายนะครับ ถ้าบทความนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Wealth Storytelling มั่งคั่งทั้งชีวิตไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดบทความดีๆจากช่องของเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ